ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูหวังดีเลย์ปล่อย 3 แข้งไปเล่นเอฟคอน ล่าสุดตามรายงานของวันที่ 22 พฤศจิกายนเผยว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามเลื่อนการปล่อยตัวไบรอันเอโบโม อามัดดิยัลโล และนุสแซมัสราวี 3 แข้งตัวหลักของทีมสำหรับการไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่จะมีการแข่งขันในระหว่างวันที่ 20 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 18 มกราคมซึ่งตามกฎของทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวทีมปีศาจแดงจะต้องปล่อยนักเตะทั้ง 3 รายล่วงหน้าไปเข้าแคมป์ทีมชาติของพวกเขาก่อนประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนเกมแรกของแคเมรูน ไอวอรี่โคสต์และโมร็อกโก และนั่นหมายความว่าทีมปีศาจแดงจะต้องปล่อยตัวนักเตะในช่วงเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับวูฟแฮมตันตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมเลยทีเดียว และนั่นถือว่าเป็นการเสียขุมกำลังไม่น้อยนะครับหากว่าทีมปีศาจแดงต้องเสียนักเตะถึง 3 คน โดยตัวของฟูลแบ็กอย่างนุสแซมัสราวีของทีมชาติโมร็อกโกซึ่งเป็นเจ้าภาพทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวและทีมชาติโมร็อกโกจะลงเล่นในนัดเปิดสนามกับโคโมโรสในวันที่ 21 ธันวาคม ส่วนไอวอรี่โคสต์ของอามัดและแคเมรูนของเอโบโมจะลงเล่นนัดแรกในวันที่ 24 ธันวาคม และหากทีมใดผ่านเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศที่จะแข่งขันในวันที่ 18 มกราคม ก็จะทำให้นักเตะพลาดการลงสนามช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกมากถึง 8 นัด รวมไปถึงการแข่งขัน FA คัพรอบที่ 3 ด้วย อย่างไรก็ตามเนื่องจากเอมโบโมและอามัดต่างเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอของรูเบน อโมริมและถือว่าทั้งสองนักเตะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมปีศาจแดง รวมไปถึงตัวของนุสแซมัสราวีก็เพิ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์ช่วยทีมปีศาจแดงได้ในช่วงหลังทำให้แมนยูจึงพยายามเลื่อนการปล่อยตัวนักเตะออกไปอีกเล็กน้อยนะครับก็คือจะเป็นหลังเกมที่พบกับบอร์นมัธในวันที่ 15 ธันวาคมซึ่งจะเป็นการเปิดทัวร์นาเมนต์ก่อน 5 วันเท่านั้นขณะที่แมนยูจะไปเยือนแอสตันวิลล่าในวันที่ 21 ธันวาคมและที่ผ่านมาแมนยูเคยสามารถรั้งตัวอังเดโอนาน่าผู้ไม่ค่อยรักษาประตูไว้จนถึงก่อนวันที่ทีมชาติแคเมรูนจะลงเล่นนัดแรกในรายการดังกล่าวเมื่อ 2 ปีก่อนแต่ว่าสุดท้ายตัวของโอนาน่ากลับพลาดลงเล่นให้กับแมนยูเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นก็คือในเกม FA คัพที่พบกับนิวพอร์ตนะครับหลังจากทีมชาติแคเมรูนตกรอบอย่างรวดเร็วสำหรับ 3 แข้งนี้ขาดมัสราวีไม่เท่าไหร่นะครับแต่อามาดกับเอมโบโมถือว่าสำคัญอย่างมากเลยกับทีมปีศาจแดงใจจริงก็อยากให้ไอวอรี่โคสต์กับแคเมรูนตกรอบเร็วๆนักเตะทั้งสองจะได้กลับมาช่วยทีมไม่ใช่อะไรนะครับถ้าไปเล่นทีมชาติมันก็เสี่ยงเหลือเกินนะครับกับอาการบาดเจ็บ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับยังไม่ยอมแพ้ โอนาน่าเชื่อว่าจะกลับมาทวงตำแหน่งนายด่านมือหนึ่งที่แมนยูคืนจากลัมเมนได้อย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้า หลังแท็บซอนทำท่าจะไม่ซื้อขาด ก็ไม่รู้ว่ามันจะอยากกลับมาทำไมนะครับ เอาความมั่นใจมาจากไหนว่ารูเบนอโมริมจะอยากต้อนรับ ล่าสุดสื่อรายงานว่าอังเดโอนาน่าในทวารหนักก้นทีมชาติแคเมรูนดูเหมือนว่าตัวของตรงเป็นตุงยังไม่ยอมแพ้นะครับที่จะกลับมาค้าแข้งกับทีมปีศาจแดงอีกครั้งในฤดูกาลหน้า โดยที่ตัวของโอนาน่าเชื่อว่าตัวเองมีดีพอนะครับที่จะสามารถกลับมายึดตำแหน่งนายด่านมือหนึ่งของทีมปีศาจแดงจากลัมเมนคืนได้ แม้ว่าที่ผ่านมาตัวของโอนาน่าจะทำผลงานไม่ดีนักนับตั้งแต่ย้ายจากอินเตอร์มิลานมาอยู่กับทีมปีศาจแดงเมื่อปี 2023 ที่เจ้าตัวมักจะก่อความผิดพลาดง่ายๆให้เห็นอยู่บ่อยครั้งทำให้ในฤดูกาลนี้รูเบนอโมริมกุนซือของทีมตัดสินใจตัดหางปล่อยวัดปล่อยยืมตัวโอนาน่าไปให้กับแท็บซอนสปอร์สโมสรในตุรกียืมตัวใช้งานหนึ่งฤดูกาลแต่ว่าไม่มีออปชั่นสำหรับการซื้อขาด แม้ว่าที่ผ่านมาตัวของโอนาน่าจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีกระแสข่าวว่าทีมจากตุรกีอาจจะซื้อขาดโอนาน่าไปร่วมทีมแบบถาวรขณะที่ในปัจจุบันทีมปีศาจแดงดูเหมือนว่าจะดีขึ้นในตำแหน่งผู้รักษาประตูหลังจากที่ตัดสินใจคว้าเซนเนอร์ลัมเมนผู้รักษาประตูคนใหม่ซึ่งตอนนี้ตัวของลัมเมนก็สามารถครองมือหนึ่งของทีมแทนที่อันตายบายินดีและแม้ว่าหลายสื่อจะออกมารายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าตัวของอังเดโอนาน่าได้หมดอนาคตกับแมนยูไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามล่าสุดวันที่ 22 พฤศจิกายนรายงานฉบับล่าสุดของ iPaper หนังสือพิมพ์อังกฤษเผยว่าตัวของโอนาน่ายังไม่หมดหวังนะครับที่เจ้าตัวจะกลับมาค้าแข้งกับทีมปีศาจแดงอีกครั้งโดยมีรายงานว่าตัวของตรงเป็นตุงยังรู้สึกว่าเขาสามารถกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับแมนยูได้เพราะว่าในเวลานี้กำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจต่อเนื่องหลังจากเก็บคลีนชีทได้ 3 นัดจากการลงเล่น 8 นัดให้กับแท็บซอนสปอร์ในซุปเปอร์ลีกตุรกีและแม้ว่าจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นที่รักของแฟนบอลที่นั่นแต่ดูเหมือนว่าทีมจากตุรกีอาจจะไม่มีเงินมากพอที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับอังเดโอนาน่าไปร่วมทีมทำให้โอนาน่ารู้สึกว่าผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาในตอนนี้จะทำให้ตัวของเขาได้รับโอกาสครั้งที่ 2 ในการพิสูจน์ฝีมือกับทีมปีศาจแดงภายใต้การทำทีมของรูเบนอโมริมในฤดูกาลหน้าและด้วยประสบการณ์มากมายเชื่อว่าจะดีพอที่จะสามารถเบียดแย่งตำแหน่งให้ลัมเมนไปนั่งเป็นมือสองของทีมในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีความมั่นใจสูงแต่ความมั่นใจช่างสวนทางกับฝีมือเหลือเกินนะครับสำหรับอังเดโอนาน่าสำหรับประเด็นนี้ส่วนตัวแอดมินเชื่อว่าแฟนปีศาจแดงไม่มีใครอยากได้อังเดโอนาน่ากลับมาเฝ้าเสาอย่างแน่นอนและที่สำคัญรูเบนอโมริมก็คงจะไม่บ้าที่จะดึงตัวโอนาน่ากลับมาเป็นมือหนึ่งดูแล้วถ้าแท็บซอนไม่ซื้อจริงๆก็อาจจะต้องหาทีมใหม่ปล่อยยืมตัวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดสัญญาสำหรับตรงเป็นตรง ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เกินคาดไปมาก อโมริมรับประหลาดใจผลงานของลัมเมนกับแมนยู ล่าสุดทางด้านรูเบน อโมริมยอมรับว่าเซนเนอร์ลัมเมนผู้รักษาประตูคนใหม่ของทีมปีศาจแดงตัวของลัมเมนสามารถสร้างความประหลาดใจให้กับเขาเป็นอย่างมากนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดง โดยกุนซือชาวโปรตุเกสยอมรับว่าเขารู้สึกประหลาดใจอย่างมากที่ตัวของลัมเมนสามารถรับมือกับแรงกดดันในบทบาทที่สำคัญนี้ได้เพียงใดและไม่ตื่นตระหนกในการลงเล่นให้กับทีมใหญ่อย่างปีศาจแดง โดยก่อนหน้านี้รูเบน อโมริมมองว่าตำแหน่งที่สำคัญนี้ทีมควรที่จะเลือกคนที่มีฝีมือและประสบการณ์เข้ามาเฝ้าเสามากกว่า แต่อย่างไรก็ตามลัมเมนโกดาวรุ่งก็ตอบแทนความไว้วางใจของอโมริมด้วยการลงสนามตลอด 5 เกมหลังในพรีเมียร์ลีกและมีส่วนช่วยให้ทีมไม่แพ้เลยนะครับซึ่งทางด้านอโมริมยอมรับว่าเขาเซอร์ไพรส์มากๆกับผลงานของลัมเมนที่ลงเฝ้าเสาให้กับทีมปีศาจแดงตลอด 5 นัดหลังสุดแน่นอนเราทุ่มเทอย่างเต็มที่เมื่อจะซื้อนักเตะสักคนเข้ามาสู่ทีมแต่อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นเรื่องน่าประหลาดใจมากกับแรงกดดันทั้งหมดที่เราต้องเผชิญจากตำแหน่งผู้รักษาประตูเพราะว่าการมาอยู่ที่นี่และแสดงความมั่นใจออกมาถือว่าเป็น character ที่ยอดเยี่ยมรูเบน อโมริมกล่าวชื่นชมเซนเนอร์ลัมเมนและในส่วนเรื่องการทำประตูที่ทีมยิง 5 เกมติดต่อกันรวม 12 ประตูทางด้านรูเบน อโมริมกล่าวว่าผมคิดว่าทีมของเรามีความสามารถในการทำประตูได้ทุกเมื่อและนี่เป็นสิ่งสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในลีกของเรารูเบน อโมริมทิ้งท้ายก็ถือว่าผลงานเกินคาดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเซนเนอร์ลัมเมนเพราะถ้าดูจากบทสัมภาษณ์ของอโมริมก็บอกเป็นในๆเหมือนกันนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าตัวของอโมริมจะอยากได้โกที่มีประสบการณ์มากกว่าโกดาวรุ่งเพราะว่าในช่วงท้ายตลาดนักเตะเราก็มีข่าวกับเอมมี่มาติเนสของแอสตันวิลล่าเหมือนกันซึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ารูเบน อโมริมอยากได้มาติเนสมากกว่าแต่บอร์ดบริหารก็ถือว่าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะครับที่ไปคว้าเซนเนอร์ลัมเมนเข้ามาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นค่าตัวที่ถูกกว่านะครับและอายุใช้งานที่ยาวกว่าถ้าลัมเมนสามารถยืนระยะตัวจริงได้สัก 1-2 ฤดูกาลติดส่วนตัวแอดมินก็คิดว่าเราน่าจะจบสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูเราควรที่จะซื้อใหม่หรือไม่หรือมองว่า character ของลัมเมนน่าจะสามารถยืนระยะได้แบบดาบิด เดเคอาลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็เริ่มมีบอลกลับมาเตะแล้วนะครับสำหรับแมนยูของเราต้องไปรอเช้ามืดของวันจันทร์เลยนะครับตี 3ตามเวลาประเทศไทยสำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องดูทีมอื่นเตะแก้เหงาไปก่อนและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 22 พฤศจิกายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ